สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับค้นพระนะครับ EP ที่504นะครับ504นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกรายการนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนในพี่ที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ค้นพระนะครับ <coughs> องค์แรกเป็นสมเด็จนะครับ องค์ใหญ่นะครับนะครับ เป็นสมเด็จ คล้ายๆปกโพนะครับแล้วก็มี คล้ายๆนิล เป็นสีดำแล้วฝังในเนื้อนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปหมายเลข2นะครับเป็น ซุ้มกอเก่านะครับสภาพใช้นะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับเห็นแร่เห็นมวลสารเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นรอยคล้ายรอยปาดนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงคล้ายๆผงยานะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ ดูนะครับเป็นคล้ายๆผงยานะครับ จะเบาๆนะครับ หมายเลข4นะครับเป็น ลูกแก้วหลวงพ่อฤาษีดำนะครับนี่ครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับ มีห่วงคล้องมาแบบนี้นะครับ แก้วสารพัดนึกหลวงพ่อฤาษีดำนะครับ หมายเลข5เป็นมีดหมอนะครับ มีดหมอนะครับ องค์เล็กอันองค์ขนาดเล็กนะครับ มีดหมอนี่ก็น่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีดำนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ2484นะครับ เหรียญเก่านะครับหลวงปู่ศรีนะครับ2484นะครับ สภาพคมลึกนะครับ สภาพสวยนะครับคมลึกเลยนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับ หมายเลข7นะครับ เป็นหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับ85 ปีนะครับมีตอกโค้ดนะครับ นี่น่าจะเป็นเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ ด้านหลังเป็น หลวงพ่อดำนะครับ แล้วก็มีหมายเลขนะครับ184นะครับ หมายเลข8นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระกุเนี่ยชิ้นเก่านะครับ เป็นพระกุเนี่ยชิ้นเก่านะครับ บางนะครับ องค์จะบางๆนะครับ หมายเลข9นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับ เก่านะครับ หมายเลข10นะครับ เป็น พระกิ่งหลวงปู่บุตรดานะครับ ครับก้นเป็นเงินนะครับ เป็นก้นเงินนะครับ ตัวอุดนะครับเป็นเงินนะครับ พระกิ่งหลวงปู่บุตรดาถาวโรนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ11นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ12ครับเป็นหลวงพ่อเงินกันนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ใครเคยเลี่ยมทองมานะครับ เป็นเนื้อทอง ทองเหลืองนะครับเนี่ยครับ13นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รุ่นเหล็กน้ำพีนะครับ ปี37นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ มีอุดด้านล่างครับเนี่ย รุ่นเหล็กน้ำพีนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับ กระไหลทองนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนะครับกระไหลทองนะครับ สภาพหิ้งนะครับ15นะครับ เป็นพระคงนะครับ เป็นพระคงนะครับหมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นหลวงพ่อพันนะครับวัดหนองส้มปี16รุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อพันวัดหนองส้มรุ่นแรกนะครับ เพชรบุรีนะครับปี16นะครับ หลวงพ่อพันวัดหนองส้มนะครับปี16นะครับ ไปหมายเลข17นะครับเป็น หลวงพ่อกวยนะครับ เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยเนื้อผงนะครับ คมลึกนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อวันวัดคลองคูนะครับปี46นะครับ เหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูเนื้ออัลปาก้านะครับรุ่นแรกนะครับ หัวปิ้นเลยนะครับ300 บาทครับ หมายเลข19นะเป็นพระปกโพนะครับ ปกโพนะครับสมเด็จปกโพนะครับหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับ สมเด็จปกโพหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองนะครับ หมายเลข20นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเนื้อผงนะครับหลังเป็นยันดวงนี้ครับ หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ไปดูประวัติ ครับดูจากประวัตินะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลังยันดวงนะครับนี่ครับ21นะครับ เป็นพระผงอาจารย์ชุมนะครับอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ2498นะครับ เป็นพระผงนะครับเป็นรูปคล้ายๆชินราชนะครับ2498นะครับ22นะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับปี12เลี่ยมเก่านะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับปี12เลี่ยมเก่านะครับ 23นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อไสวนะครับกระไหลทองนะครับ เหรียญหลวงพ่อไสวนะครับกระไหลทองนะครับหลังเป็นนารายณ์ทรงครุฑนะครับ สภาพสวยนะครับ มีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับเนี่ย ตอกหมายเลขตอกโค้ดนะครับ พ่อไสววัดปีดารามนะครับ หมายเลข24นะครับเป็น พระร่วงนะครับพระร่วงเนื้อชินตะกั่วนะครับออกสนิมแดงครับนี่ครับ หลังรางปืนนะครับเป็นพระร่วง หลังรางปืนนะครับ25นะครับเป็น ตะกรุดนะครับเนี่ยครับ เป็นไม้นะครับเป็นไม้นะครับ ก็มีจานนะครับ ก็มีอุดสองฝั่งนะครับ ด้านในเขย่าเสียงดังนะครับ ด้านในเขย่ามีเสียงนะครับนั่นจะมีอะไรอยู่ด้านในนะครับ26นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะครับ สภาพสวยนะครับหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้นะครับ27นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวน ผมเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ วัน28ครับเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมนะครับ29นะครับเป็น หลวงพ่อเกษมนะครับปี36นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับปี36นะครับ หลวงพ่อเกษมปี36นะครับ30นะครับเป็น หลวงพ่อรวยนะครับเหรียญหลวงพ่อรวยหน้าเงินนะครับ นี่ครับหลวงพ่อรวยหน้าเงินนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อรวยหน้าเงินนะครับรวยคูณทองนะครับ สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ คนค้นพระนะครับ ฝากเพื่อนพี่ที่เข้ารับชมนะช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ